ส่งเสริมการเกษตรอย่างสร้างสรรค์ ก้าวทันสถานการณ์ ปฏิบัติงานด้วยความภาคภูมิ ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2520 เป็นต้นมา กรมส่งเสริมการเกษตร ได้นำระบบส่งเสริมการเกษตรมาใช้เป็นระบบหลัก ในการดำเนินงานส่งเสริมการเกษตร และในปัจจุบันได้มีการปรับปรุงและพัฒนาระบบส่งเสริมการเกษตร เพื่อให้เหมาะสมกับสถานการณ์ และข้อจำกัดของทรัพยากรที่มีอยู่ โดยยังคงยึดระบบ Training and Visit System เป็นหลักในการดำเนินงาน และมีการขับเคลื่อนการดำเนินงานที่มีเป้าหมายจำเพาะเจาะจง ยึดพื้นที่เป็นหลัก ด้วยการขับเคลื่อนงานส่งเสริมการเกษตรเชิงพื้นที่ ซึ่งเน้นกระบวนการทำงานแบบมีส่วนร่วม และบูรณาการการทำงานของทุกภาคส่วนในพื้นที่เป้าหมาย วิสาหกิจชุมชนสบจางทุ่งเลางาม ตำบลนาสัก เป็นอีกหนึ่งพื้นที่ในการดำเนินงาน ระบบส่งเสริมการเกษตรของสำนักงานเกษตรอำเภอแม่เมาะ จังหวัดลำปาง จากการคัดเลือกใน 5 ตำบลของอำเภอแม่เมาะ พบว่าพื้นที่มีความเหมาะสมในการดำเนินงาน เนื่องจากมีความพร้อมและโดดเด่นในเรื่องภูมิปัญญาท้องถิ่น สำนักงานเกษตรอำเภอแม่เมาะ จึงมีการประชุมร่วมกับหน่วยงานภายในพื้นที่ และมีมติคัดเลือกตำบลนาสัก เข้าร่วมโครงการพัฒนาเกษตรเชิงพื้นที่ในปี 2564 สำนักงานเกษตรอำเภอแม่เมาะ ร่วมกับสำนักงานเกษตรจังหวัดลำปาง และสำนักงานเกษตรทั้ง 13 อำเภอ ร่วมจัดกิจกรรม เวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ เพื่อเชื่อมโยงแผนการผลิต และเชื่อมโยงการตลาด ภายใต้งบสนับสนุนของกรมส่งเสริมการเกษตร พร้อมการลงพื้นที่ เพื่อสรุปปัญหาและสอบถามความต้องการของเกษตรกรภายในพื้นที่อย่างใกล้ชิดและเข้าถึง และได้มีการสนับสนุนงบประมาณและโครงการตามความต้องการของชุมชน ทั้งด้านต้นทุนการผลิต ปัจจัยการผลิต และเทคโนโลยีการผลิต การเชื่อมโยงการตลาด โดยหน่วยงานภาคี กลุ่มมีการจัดทำฐานข้อมูลทางการเกษตร แปลงเรียนรู้ ข้อมูลบัญชีรายรับรายจ่าย ข้อมูลปัจจัยการผลิต ที่ได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานต่างๆ มุ่งมั่นบริการ ทีมงานเป็นเลิศ เชิดชูคุณธรรม ผู้นำการเปลี่ยนแปลง